วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังสำนักช่างสิบหมู่ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดสร้างขึ้น เพื่อเชิญไปประดิษฐาน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ ณ อาคารรัฐสภา ถนนทหาร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันเป็นฉบับแรกของประเทศไทย เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสมาชิกรัฐสภา ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ตลอดจนประชาชนทั่วไป และระลึกถึงวันรัฐธรรมนูญ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้ ออกแบบโดยกรมศิลปากร มีขนาด สี่ เท่าของพระองค์จริง ในพระราชอิริยาบถประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ ทรงเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ทรงพระชฎามหากฐิน ปักขนนกการเวก ตามรูปแบบของพระบรมรูปที่ประดิษฐาน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำอาคารรัฐสภาแห่งเดิม